You can't stop me!
You lost.
<laughs> You are the one who's losing. Time is up. You'll see the fate of Athanor. Let's welcome the arrival of God.
หมึกก็บัฟแล้วไม่ต้องใช้สีแดงๆแล้วนี่
เอ้าใช่เหรอ มารอติด
เห็นไหมเขากดติดตั้งเยอะไม่เห็นเนาะ
มันรอติรีอย่างเดียวเลยเหรอ
อืมก็เห็นไหมเขากดอยู่โอ้
มันเรียกปรับใหม่ดีกว่าถึงตัวปรับ
อืม
ถ้าตัวไหนปรับใหม่คือโกงมากเลยอะ อย่างไอ
แบบก็โดน nerf
อย่างโอ้ดูคีแนกดีอุตส่าห์แบบโอ้อุตส่าห์เล่นอย่างโหดแม่ง nerf คีเขา ทาง ROV nerf คีแนกเชย ไม่เข้าใจ หรือว่าแบบคนเรามันโหดเกินไปอะเขาโหดเกินไปอย่างเงี้ย
เรามันโหดเกินไป
ใช่ปะ ผมโหดเกินไปใช่ไหมครับ
อืมเต็มเลยเราตายกันหมดเลยจ้า
ผมโหดเกินไปเลยแบบเลย nerf เลยอะไรเงี้ย
ยังถึงเกิดเอง ถึงแล้วเหรอ
ใจเย็นๆนะครับอย่าไปแจกมันจนเกิดนะ
โอ้ย คันหัว
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาเป่า
อยากตี ไม่อยากจะพูด ที่ให้ออกแม่งไม่เอาเลยคนออก ที่คุณบอกให้มึงออกก็ออกกันหมดเลย
เออ เอาแต่เลือดสามคนเลยทีนี้
เฮ้ยไปตีมัน
เราไม่ขายตัดเลือดเลย
ผมไม่ได้ออก
ใช่ปะ
ตีไปดิตีไปดิ
พิกซี่หรอ
มีแองกัน
คือโทรมาตอนไหน
ไม่รู้
ไม่ลองโทรก็ได้
โอ้โหเรียบร้อยจ้า ตุยตุยจ้าตุย ไปละจ้า น้อง
ไม่จริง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 
รอดูไทยเกมแล้วก็รู้
ไม่จริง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 
ดู กูทำเกมให้พวกมึงนะเล่นง่ายขึ้นเข้าใจไหม
ใช่เหรอมึงเป็นคนสร้างเกม RoV เหรอ
ใช่เลยโลวินใช่เลยใช่เลย
เออ
มึงเป็นคนสร้างเกมเหรอ อ้าวเหรอใช่เหรอ
เออ
number one
ใช่เหรอขอตามไว้ดิเพื่อน
เอาดิเอาดิมึงไปโบกดิไปกูยืนร้านมึงก็ได้เอาดิ
มึงเป็นคนสร้างเกมเหรอลีเดอร์ไม่ได้ดั่งใจเลย
ไหม ว่าใจเย็นดิเนี่ย นี่
ตาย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 
รอคลิปมาก่อนมึง มึงไม่ตามนะกูจะต่อยให้ดู
มึงดูสภาพกูดิเนี่ย
อืมไปแล้วเนี่ย
กูมารับแล้วเพื่อน
พวกมึงไม่มีคนตามอ่ะ
เราไปลุมตีคีร่าหมดแต่เมื่อกี้นะ โอ้ย เอาน้องพี่เข้าไปร้านแล้ว
เดี๋ยวรีบจบหน่อยรีบจบหน่อยเพื่อน
ทำไมอ่ะ
โอเค
เฮ้ยอย่าจบอย่าจบอย่าให้ไปตอบแชทอย่าจบอย่าจบอย่าจบ
เอา
อย่าจบอย่าจบอย่าจบ
เฮ้ยเร็วจบหน่อย
ตอบแชทใครพูดมาก่อน
เพื่อนน้อง
อ้าวสรุปเพื่อนหรือน้องเอาดีๆมีพิรุธแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
น้อง
มีพิรุธจริงๆนะเนี่ยเมื่อกี้บอกเพื่อนแล้วบอกน้องไม่เข้าใจ
เป็นได้แค่เพื่อนไงต่อมาก็จะเป็นพี่น้อง
เศร้าอุ้ย ช็อกใส่กูดิมึงช็อกใส่กูดิ มึงช็อกใส่กูดิ ให้ช็อกว่ะ
ช็อกโกแลต ซิกโกแลตซิกโกแลตบุหรี่ ซิกโกแลตคือไอ้นั่นเนี่ย
สกาเลตเหรอ
ที่เขาแบบ ชา เฮ้ยจังแรงอ่ะ
ตรงไหนวะเอาตรงไหนมันที่ดูมันแรงเมื่อกี้เนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวกูดูมึงดูมึงดู
เราดู
ไม่ดู ไม่ดู เดี๋ยว
นะแครี่ชื่ออองเหรอ ใครชื่ออองวะวิน
ที่ออกคืออะไร
มันบอกแครี่อ่องอะใครอ่องวะ
ของอินเตอร์
มันต้องอองไม่ใช่เหรอวะ ใครชื่ออ่องวะ
เออ โดนโดนไม่เคย อ้าวไอ้ตัดกูล็อกอะไรเนี่ย
ไม่มาหรอกครับสวยอีก
โอ้โห
โหมาล้วงอะไรอ่ะ
อย่างแรงอะน้อง
โอ้โหโหดเกิน
โอ้โห โอ้โหดเกินนะน้องๆ
โอ้โห
โอ้โหดูออกจากป้อม ว้าว ชิวๆว่ะ
จีจีครับ
ไปแล้ว ฝันดีทุกคน
กู๊ดไนท์
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพ่อหนุ่ม